ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่พิษณุโลกนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงจังหวัดนี้ที่ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุค่ะ หรือที่ชาวพิษณุโลกเรียกกันว่าวัดใหญ่นั่นเองค่ะ
สู่ช่อง TripleP Channel ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ที่มีพระพุทธชินราชนะคะ เป็นวัดอารามหลวงของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน
พอเข้ามาบริเวณด้านหน้านะคะ เขาจะมีสำหรับจำหน่ายวัตถุมงคลทั้งหลายนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นที่ให้เราแบบบูชาพระ ต่างๆนะคะ วิหารของพระพุทธชินราชนะคะ จะเปิดตอนหกโมงเช้านะหกโมงครึ่งปิดตอนห้าโมงครึ่งนะคะทุกคน ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าวิหารของพระพุทธชินราชกันไปกันค่ะ
ซึ่งวัดนี้นะคะเป็นวัดหลวงชั้นเอกที่อยู่คู่มากับเมืองพิษณุโลกตั้งแต่สมัยสุโขทัยค่ะ และสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของวัดนี้เลยก็คือ พระพุทธชินราช หรือหลวงพ่อใหญ่ที่อยู่ที่วิหารหลวงค่ะ ซึ่งถือเป็นพระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
เราอยู่ที่ในพระวิหาร พระพุทธชินราชแล้วนะคะ ที่นี่นะคะห้ามถอดแมสแล้วก็ห้ามยืนถ่ายรูปนะคะแต่ว่านั่งถ่ายรูปได้นะคะ นะคะ นอกจากจะมีพระพุทธชินราชแล้วยังมีรัชกาลที่ห้านะคะ ให้สักการะบูชากันด้วยนะ พระปรางมาทางนี้มา เดี๋ยวเราต่อไปเราจะพาไป ไหว้พระปรางกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ นี่ใครไม่ใส่ถุงเท้ามา
ค่าค่าใส่มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตรงบริเวณทางเข้าตรงนี้ก็จะมีพระปราง พระปรางต่างๆนะคะ
ไม่มีนะ
อ๋อ ค่ะเป็นวิหารของพระสังกัจจายน์และองค์พระสังกัจจายน์นะคะ
พระสังกัจจายน์นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องการขอบุตรนะคะ ใครที่อยากมีบุตรก็ให้มาขอพระสังกัจจายน์นะคะ โดยเขาจะให้ตีระฆังนะคะ
นี่ก็สาธุสาธุ
ใช่ อันนี้คือลูกแก้วสารพัดนึกนะคะ
ใช่
สาธุขอให้ได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จต่างๆ สาธุ ถัดจากวิหารพระสังกัจจายน์แล้วนะคะ เราจะไปไหว้พระองค์ดำกันนะคะ อยู่เยื้องมาด้านหลังวิหารพระสังกัจจายน์นิดเดียวนะคะ
นี่เดี๋ยวทำบูชาตัวนี้เดี๋ยว
นี่นะคะ หลวงพ่อดำนะคะ สวยมาก